สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้สอนทำกระเป๋าไปแล้ว วันนี้จะสอนทำเข็มกลัดดอกไม้นะคะ เข็มกลัดดอกไม้แบบที่2นะคะ แบบที่1ก็สีชมพูคุณครูฝนก็ลงไปแล้วนะคะ กลับไปดูได้นะคะ นี่เราก็นำกระดาษ A4 มา แล้วก็วาดเป็นกลีบนะคะ กลีบดอกไม้กลีบใหญ่กลีบเล็กแล้วแต่เรานะ เราอยากได้ให้มันกลีบใหญ่หรือกลีบเล็กเนาะ ฝนก็เอาประมาณนี้แหละเนาะ ใหญ่ไปไหม ใครชอบเล็กๆก็ทำเล็กๆนะคะแบบนี้ เราก็ตัดได้เลยค่ะ วาดไม่ เราก็เอาแบบมาวางที่ผ้านะคะ เศษผ้าที่เราเหลือนะเพื่อนๆ เรามาทำเข็มกลัดดอกไม้ได้ค่ะ แล้วก็ให้เหลือผ้าด้วยเนาะข้างบนข้างล่างนะคะ แบบนี้ เข็มกลัดแล้วก็วาดนะคะ นี่แล้วเราก็ตัดนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ 12 ชิ้นนะ เราก็เอามาประกบกันอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใช้เข็มเย็บหามุมนะจ๊ะ หามุม คือบางครั้งมันก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอายึดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ ยึดด้านนี้แล้วกันเนาะ แค่ผ้ามันอันนี้ก็โอเค ไม่เป็นไรยึด นี่ได้ทั้งหมด6กลีบแล้วนะจ๊ะเราก็จะเอามาทำอย่างนี้นะ นี่จ้ะ ทำแบบนี้แล้วก็เย็บติดกันนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหม เย็บอันเดียวก่อนนะ เย็บแบบนี้นะจ๊ะ แบบที่สองนี่จะง่ายกว่าแบบที่หนึ่งนะจ๊ะ แบบที่หนึ่งครูฝนว่ามันยากเกิน นี่เย็บด้านหน้าเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราก็มาเย็บด้านหลังนะคะสัก 2-3 รอบนะคะเพื่อน ให้มันติดกันนะจ๊ะ มันจะได้แข็งแรงนะคะ ถ้าเราเย็บแต่ข้างหน้ามันก็จะไม่สวยนะคะ นี่ได้แล้วเห็นไหม ข้างหน้าข้างหลัง เราก็เอากระดุมนะคะ กระดุมมาใส่ตรงนี้นะ ตรงกลางนะ เย็บกระดุมใส่ เย็บกระดุมไปเลย ใส่ไปเลยจ้า กระดุมสีดำมันจะสวยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เอา ผ้า กำมะหยี่เนาะ สีม่วงก็ได้ หรือว่าสีนี้ก็ได้เนาะครูฝนว่าเอาสีดำ สีดำใส่สิ ติดตรงนี้นะคะ นี่ ก็ใส่นี่นะ เอากาวติดก่อนนิดนึงเนาะ กาวติดก่อนนะจ๊ะ ข้อควรระวังนะคะ ทากาวแล้วเราอย่าปล่อยให้มันแห้งนะคะ ข้อควรระวังนะคะ อย่าปล่อยให้กะมันแห้งนะคะ นี่แล้วติดแล้วเราก็เย็บเลยนะ ถ้าปล่อยให้มันแห้งแล้วมันจะแข็งแล้วก็เย็บไม่ได้นะคะ เย็บยากเราก็แกะอย่างนี้เนาะ แกะนี่ออกมา แล้วก็ดูมันก็ทางไหนก็ได้ สอดเข้าไปซ่อนได้ ถ้ากาวมันไม่ติดเนาะเราก็ถ่ายอีกได้เพื่อนๆ ถ่ายอีกได้จ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเย็บเกสรใส่นะคะ เมื่อเราทำดอกไม้เสร็จแล้วเนาะเราก็เอาห่วงนะคะ ห่วงเล็กๆนี้เนาะมาเย็บใส่นะเย็บด้านหลังนี่ค่ะ เราปรับให้อันหนึ่งยาวหนึ่งสั้นนะเพื่อนๆห้ามเท่ากันนะ เพราะเราจะทำอันหนึ่งยาวหนึ่งสั้นเนาะ เราก็เอา นี้ใส่นี้นะ ใส่ตรงห่วงที่เราทำไว้ แหย่เข้าไปค่ะ แล้วก็นี่นะคะ แบบนี้ ทีนี้เราก็ใส่นี่ค่ะ อันยาวๆจะทำปลายเล็กเนาะ ปลายเล็ก มันใหญ่เท่ากันเนี่ย เห็นไหม มันมืดอ่ะ แล้วก็ใส่ลูกปัดนะจ๊ะใส่ลูกปัด ใส่ลูกปัด สีทองก็สวยนะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำปมนะคะใครชอบแบบยาวมากยาวน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ทำเองนะจ๊ะ ประมาณนี้นะอันยาวสุดนะเนี่ยที่ยาวที่สุด ดอกที่เย็บเกสรเสร็จแล้วจ้า ส่วนตัวนี้ที่ครูฝนทำให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะไปเย็บเกสรใส่นะ เห็นไหมเย็บเกสรใส่เสร็จแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะคะคือทำไว้นะคะเพราะว่ามันจะได้เร็วขึ้นเนาะ ด้านหลัง ขอบคุณมากๆค่ะลองทำดูนะคะนี่ก็สวยเป็นลาย